I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมต้นมะม่วงร่วงหน้าบ้านนะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องฤดูมะม่วงแล้วซะด้วยนะ <laughs> โอเคอ่ะ วันนี้ผมก็ปาทุนมา ห้าพัน นะครับก็ถือว่าปาทุนมากลางๆแล้วกันนะวันนี้นะเออ ก็จะมาจัด เกมต้นมะม่วงนะครับนะทุกคนนะเออก็จะมาซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมตามสเต็ปนะครับนะก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้เราผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะวัยรุ่นนะเอาเรื่อง ก็จะก่อซื้อไปเลย bet หนักๆไปเลยแล้วกัน อ่ะไป สามพันเจ็ดร้อย ไปเลยปะ bet ห้าสิบนี่แหละ โอเครู้เรื่องนะครับ ก็ซองสีแดงก็จะเป็น อ่าอะไรวะแจกรอบเดียวนะครับแล้วก็ซองสีเหลืองนะครับก็แจก แจก ทุกรอบคอมโบนะทุกคนนะเออก็อย่าว่าวเกินสามรอบนะครับว่าวเกินสามรอบก็คือจบนะครับข้างล่างมันจะมี ไอ้สีทองทองนะเออ แล้วก็ซองสีแดงมาแล้วสามซองนะครับเท่ากับซองสีทองเอ้ย มาตอนไหนวะเนี้ยยังไม่เห็น เอ้า หลับอยู่มั้ง <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เป็นซองสีแดงเหรอผมไม่เห็นนะสงสัยหลับ <laughs> เออ เผลอไม่ได้เลยเว้ย อ่ะโอเค ก็คือถ้ามันว่าวรอบนี้คือจบเลยนะ แต่มันมาเว้ยเออรู้เรื่องแล้วก็จะเป็นสามสามสามรอบเหมือนเดิมนะครับนะ หมุนยังไงก็ได้อย่ามันว่าวเกินสามรอบนะ โอเคนะครับซองสีเหลืองนะครับมันก็จะแจกทุกรอบคอมโบนะวัยรุ่นนะ โอเค อ่ะไปดูกันต่อนะครับ เออ ไหลรัวๆไปลูกพ่อ เอาแล้วนะครับวัยรุ่น เออซองสีเหลืองมาอีกแล้วนะครับโอ้โหเอาเรื่องเต็มกาลาเบลแล้ว เต็มกาลาเบลแล้วเออ มาก็ไปเป็นไงโอ้โหคูณสิบเจ็ดสิบแปดไปแล้วนะครับวัยรุ่นนะโอ้โหหวานเจี๊ยบเป็นไงโอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> เอ้าซองสีแดงมาอีกแล้วนะครับวัยรุ่นอ้าวเอาเรื่อง เป็นไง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  โอ้โห เกินไปวะนะ อุ้ยซองสีเหลืองโอ้โหถ้ามันลงสามซองเลยเมื่อกี้นะจ้างแก้วนะทุกคนนะ อ่ะหมุนนี้เจ้าว่าวคือจบนะขออีกรอบนึงโอ้โห มันไม่สุดเท่าไหร่นะได้เท่าไหร่วะ ประมาณร้อยกว่าหรือสองร้อย เฮ้ยสองร้อยกว่าเฉยโอ้ยสองร้อยหกสิบหกเอาเรื่อง สองร้อยหกสิบหกคูณห้าสิบเท่าไหร่หมื่น หมื่นกว่าวะเออ โอ้ยซื้อไปสามพันเจ็ดนะครับเอา เต็มกาลาเบลเป็นไง ฮันแน่ ฮันแน่ <laughs> เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย อ่ะขอซ้ำไปอีกไม้หนึ่ง มาว่ะ โอเคได้มาสาม scatter เหมือนเดิมนะวัยรุ่นนะ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ เออ ว่าวสามรอบนี่คือเรียบร้อยนะ เฮ้ย เออโห ใจหายแวบ ทำให้เราเสียวอยู่ตลอดเลยนะครับนะ <laughs> ปักปอบมึงเอ้ย อ่ะโอเคนะครับซองสีทองมาแล้วนะครับสีทองหรือสีเหลืองนั่นแหละนะครับนะเรียกได้หมด ผมมองเป็นสีเหลืองนะ โอ้โห เอามีลุ้นอีกแล้วนะครับมีเสียว <coughs> เออมาว่ะ คือถ้ามันเข้าสามรอบก็คือจบเลยนะเกมนี้นะ ผมเคยนะผมเคยซื้อเบสร้อยไอเจ็ดพันห้านะทุกคนนะเจ็ดพันห้านะในเบสร้อยนะ ว้าวสามรอบติดเลย ได้ประมาณคูณคูณห้านี่แหละโอ้โห หนึ่งร้อยคูณห้านะครับ อ้าวสูสีสูสี โอ้โหจะไปต่อดีไหมเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากจะไปต่อนะกลัวมันจะดูดเอานะวัยรุ่นนะอ่ะโอเคไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะก็ถือว่าบวกมาโอ้โหเกือบหมื่นนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับนะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกรูหวานเจี๊ยบเออ